ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มารายงานตัวครับผม ตานาย ห้วยราชครับ กับบรรยากาศเด้อมื้อเช้าเบิ่งเอาครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับผม มาคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาลุ้นไอ้หลุมกับลอบ หลังจาก <laughs> ถืกงูตัวหนึ่งไปดีนะครับ พ่อใหญ่ล่าอยู่นำครับผม มีหมู่อยู่ครับ หมู่ตอนที่ถืกงูนะครับ เดี๋ยวครับ ไปลุ้นอีกครับผม กำลังเพลินๆ ครับผม มื้อวานนี่กำลังเพลินๆ เลยครับ <laughs> คุยกับพ่อใหญ่ล่าอยู่ เพลินๆ ครับผม โอ้ ตกใจเบิดคือกันครับผมพี่น้อง เอ้า ไปลุ้นปลาต่อเฮามา มื้อนี้ก็ได้ พ่อใหญ่มิ่ง พ่อเมื่อกี้นี่ พ่อใหญ่มิ่งใส่อยู่ทางบุญครับ เพิ่นบ่ได้มาใส่มื้อวานนี่ เพิ่นเก็บไปแล้วครับ อยู่พุ้น เพิ่นก็ได้อยู่ โอ้ย ปลากระโดดนี่ก็บ่เห็นกระโดดเลยครับ ได้กินเที่ยเดียวครับ <laughs> บาดนี้บ่เห็นกระโดดอีกเลย กินเที่ยเดียวก็มีแต่ปลาน้อยซ้ำครับ กระโดดมื้อน่ะ ปลาใหญ่บ่มีกระโดดเลยครับผม โอ้ บ่คือตะกี้ครับ อึ๊บ อึ๊บ ไปนะพี่น้องนะ ไปลุ้นกันครับ ลุ้นพี่น้องลุ้น ลุ้นสิมีจักโตบ่ครับ ตัวใหญ่ๆ เด้อ คันมีก็ได้ ครับ อ้าว <laughs> ว่างเปล่าเลยครับผมมื้อนี้ ห่วย บ่ได้กินแล้วว่ามื้อนี้พี่น้อง โอ้ หลุมบ่ได้กินแล้วครับ เอา โอ้ย หลุมบ่ได้กินแล้ว หลุมบ่ได้กินแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิเอาลอบใส่ทั้งพุ่นอีกครับ ก็ว่างก่อนพุ่นละ ตากเขาอยู่ อันนี้ว่างอีกแหละ <laughs> น้ำมันดิ้นบ่ครับ พี่น้อง เฮ้ย เสียงสวบ อ๋อ เสียงกระโดดอยู่ข้างนอกครับผม แต่ว่าน้ำมันนุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบิ่งครับ กระโดดอยู่ข้างใน ปลาค่อน้อย โอ้ย อย่าถืกอันเนี้ย บ่ประสงค์อีกเด้อ เสียงกระโดดยังอยู่ใส่ครับผม เอา โอ้ย ว่ามันหยังกระโดดพี่น้องเอ้ย นี่ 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 กบเขียวครับผม นี่ครับ <laughs> กบเขียวครับ เขียดบักคิกเนาะ พี่น้องยกเบิ่งก่อน บ่มีปลาดิ้นเลยครับ ตัวปลา โอ้ย บ่มีหยังอีหลีตัวนี้ โอ้ย พี่น้อง ปลาบ่ถืกครับผม โอ้ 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากอายแท้ครับมื้อนี้ คืออยากอายแท้มื้อนี้ <laughs> ได้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิหาเวลามาครับผมที่เอาลอบ ซ่อมลอบตัวนั้นครับอยู่ต้นตาลนั่น แล้วก็จะเอาไปใส่ห้อมกลางครับ เดี๋ยว เบิ่งก่อนครับมื้อนี้สิมีเวลาบ่ ย่านบ่มีอยู่มื้อนี้ก็ได้ ยากน้ำตากเขาครับ โอ้ย อึบ อึบ ธรรมดามันก็สิใส่สองอันครับบ่ถือหมองนึงก็ถือหมองนึงสิหน้ารุ่น ตกซะละ แต่นี่บ่ธรรมดาละครับใส่อันเดียว <laughs> ไป มื้อนี้มือบ่มานะครับผมพี่น้อง บ่เว้าหยังหลายดอกครับ <laughs> มันสิเก็บคอครับผม อย่าว่ากันนะครับมันบ่ได้ครับผม เฮ็ดจังไดมันบ่ได้ครับ <laughs> เอ้ามา พี่น้องครับผมเดี๋ยวจะเบิ่งของตาเฮาวันนี้เมื่อวานได้บ่ได้บ่
นิดเดียว
มีหยังนิดคำใด
นี่ซ้ำนี่แหละ
พี่น้องครับผม เบิ่งของตาก่อนกลับบ้านมาของเฮาบ่ได้แล้ว ทุกมือมาบ่พอเพิ่นจักเทียครับมื้อนี้มาลุ้นน้ำเพิ่นครับมา ของเฮาได้ซ้ำนี่แหละครับ บ้านเฮาจะเบิ่งของตาครับมา เอาตาเปิด ยก ของเฮาบ่ได้แล้วเฮาก็เบิ่งของตาก่อนครับผม ปุ้ย <laughs> ไอตอนนั้นเห็นมันอยู่หน้าทอบึ้มบั่มบึ้มบั่มหลายๆมันเป็นไงหมดล่ะ
หลายแหละตอนนั้นน่ะ
ถือหลายเลยบ่
หลายแหละ
โอ้พี่น้องเพิ่นว่าถือของเพิ่นหลายอยู่ช่วง บ่ พี่น้องตอนผมเดินผ่านเดินมาเนี่ยย่างผ่านไปผ่านมานะครับ พี่น้องครับผมตอนผมย่างผ่านไปผ่านมาเพิ่นว่าได้เต็มเกือบเต็มไส้เพิ่นหั่น
นิดเดียว
เบิดแล้วปลานั่น
หมดแล้ว
อะไรอยู่อุ้ยปลายัง
ปลาดุกก็ปลาช่อนตัวนึง
บ่เพิ่นได้ปลาควาตัวนึงนะครับ เบิ่งไส้เพิ่นครับผม <laughs> ตอนช่วงนั้นนี่เต็ม
เกือบเต็มเลย
อุ้ยพี่น้อง ช่วงที่ผมย่างผ่านไปผ่านมาว่าอู้ ปลานี่เลียนอยู่หน้าไส้เพิ่นนี่ เพิ่นว่าได้เกือบเต็มหมดเด้อครับบ่ได้อยู่จะซบจังว่าเพิ่นจักเทียครับผม โอ้ยกระสอบแม่
กระสอบมัน
บ่แม่นมันเอาปลาเมียบ้านมัน เหียน้ำทางเบิดแล้วบ่ พี่น้องใส่เพื่อนได้ปลาคอนะครับบางหันครับเห็นอยู่แวบๆครับ ปลาลุดก็ได้ตัวนั้น
ปลาหลดตัวหนึ่งวะ
ผมบ่ได้เลยผมได้แค่นี้เอง <laughs> เบิ่งป่าผมได้ตัวตัวอย่างนี้
โอ้ปลาไหลตัวหนึ่ง
อะไรน้อยอีกตัวหนึ่งครับผมของเพื่อน เองไป โอ้ย เท่ยากครับเพราะว่า
เที่ยากเลยอย่างนี้นะ
<laughs> เบิ่งปลาคอเพิ่นนะตัวใหญ่จำได้ปลาคอ นี่ยังหอยบ่อยู่นี่
หอยตัวเล็ก
หอยก็มักเข้าดีแท้หอยเอาไปต้มกินนะ
เอาไปเป็นปุ๋ย
หอยเชอรี่หน่อยแม่นบ่ ใส่ปลาคอลงไปแล้วบ่ หอยเต้เลย
นี่แค่นี้แหละ
ในปลาจอน ปลาจอนก็บ่มี <laughs> บ่เห็น
ไปชนตัวหนึ่ง
บางหอยหยังหอยเชอรี่บ่
หอยเชอรี่
บ่แม่นดิ ฮะ กำขึ้นมาเบิ่งดูหอยหยัง บ่ไอ้ลูกมันนั่นแหม
ลูกมัน
หอยเชอรี่นะ
ไม่รู้ว่าไม่ใช่ลูกเชอรี่หรอก
เฮ้ยหอยจูบบ่ เออว่ะ
ใช่
ฮะ
เหมือนหอยจุกเลย หอยคันด้วย
หอยคันพร้อมมันตาว่าเอ้าตา มันเกาะอันนี้ผม ไม่ได้บอกหอยคือกันครับผมพี่น้องบ่หมานคือกันแล้ววะ ตากับบ่หมานคือกันครับมื้อนี้ แต่ว่าตอนที่ ช่วงน้ำไหลก็อย่างที่ว่าป่ามาซอกเมื่อมาครับผม ตาว่าได้หลายอยู่ครับ เอา ติดตามครับผมหาอยู่หากิน เพิ่นกับบ่หมานคือกันแหละผมกับบ่หมานครับ ไปซ้ำนี่แหละ ที่ไหน ที่ได้หลายกว่านี้ก็บ่ได้เพราะว่า มันได้ซ้ำนี่ครับผม ไปตากลับบ้านแล้วเด้อ พี่น้องครับ ติดตามครับผมตอนนี้หัวรักศิวะ ศรีแก้วครับผมหาอยู่หากิน มือใดมือบ่ครับกลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับผม ตาก็บ่ได้คือกัน <laughs>